ปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนเวสต์แฮม 1-0 ประเด็นร้อนหลังเกมและตัดเกรดคะแนนนักเตะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนเวสต์แฮม 1-0 เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 29 แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเดี๋ยวเกมนี้ปีศาจแดงต้องคว้า 3 แต้มให้ได้ เพราะว่าแมตช์ก่อนหน้าเลสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะแซงขึ้นไปอยู่ที่ 2 ด้วยการเปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5-0 เกมนี้ถือว่ามีเซอร์ไพรส์ก่อนแข่งเพราะว่ามาคัสแรดฟอร์ดผ่านความฟิตและลงสนามได้ เกมนี้โอเล่กุนนาร์โซชาจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิม นายทวารดีนเฮนเดอร์สัน 4 กองหลัง ลุคชอ แฮร์รี่แม็กไวร์ วิกตอร์ลินเดเลิฟ และก็อารอนวานบิซากา 2 มิดฟิลด์คู่กลางเป็นเฟลดกับสกอตแม็กโทมิเน่ 3 ตัวรุกมีบรูโน่ fernandes มาคัสแรดฟอร์ด และก็เดนิเอลเจมส์ ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเมสันกรีนวูด เกมนี้ในช่วงครึ่งแรกเป็นฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ครองเกมบุกอยู่ฝั่งเดียว แต่ทว่ากว่าจะมีโอกาสจะแจ้งก็ปาเข้าไปนาที 37 โดยเป็นจังหวะที่เมสันกรีนวูดลากตัดเข้ากลางมาก่อนปั่นด้วยซ้าย แต่ทว่ายังโดนลูคัสฟาเบียนสกี้พุ่งปัดบอลชนเสาออกไป ก่อนจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์0-0 ซึ่งฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียว เริ่มเกมมาในช่วงครึ่งหลังก็ยังคงเป็นเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดที่เปิดเกมรุกใส่ฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมอยู่ฝั่งเดียว และก็ได้ประตูขึ้นนำจนได้นาที 54 จากจังหวะลูกเตะมุมที่บรูโน่ fernandes เปิดมาที่เสาแรก บอลผ่านสกอตแม็กโทเมเนมาโดนหัวของเครกดอสันกองหลังของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองทำให้ปีศาจแดงขึ้นนำก่อน1-0 จากนั้นเหมือนเวสต์แฮมจะตื่นขึ้นมาได้ และพยายามเปิดเกมรุกใส่ฝั่งเจ้าบ้านบ้างทว่าก็ยังไร้ความเฉียบขาด นาที 77 แมนยูไนเต็ดเจ้าบ้านเกือบจะได้ประตูที่ 2 จากจังหวะที่เมสันกรีนวูดหลุดขึ้นมาทางซ้ายก่อนจะลากจี้เข้ามา และก็สับไกด้วยเท้าซ้ายทว่าบอลพุ่งชนเสาอย่างน่าเสียดาย ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมไม่สามารถทำอะไรกันต่อได้ จบเกมปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด1-0 กลับขึ้นไปอยู่ที่ 2 ได้สำเร็จ ส่วนผลอีก 3 คู่ที่ลงแข่งในวันเดียวกันไบรตันบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-1 เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด5-0 และก็อาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนชนะสเปอร์2-1 สรุปตารางคะแนนตอนนี้แมนซิตี้ยังนำไปจ่าฝูง แข่ง 30 นัดมี 71 แต้ม อันดับ 2 แมนยูไนเต็ด 29 นัดมี 57 แต้ม อันดับ 3 เลสเตอร์ซิตี้ 29 นัดมี 56 แต้ม อันดับ 4 เชลซี 29 นัดมี 51 แต้ม และอันดับ 5 เวสต์แฮมยูไนเต็ด 28 นัดมี 48 แต้ม หลังจบเกมที่ปีศาจแดงเฉือนชนะเวสต์แฮม1-0 โอเลกุน่าโซชาก็เผยว่าเขาพอใจมากกับ 3 แต้มที่คว้ามาได้ แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องตำหนินั่นก็คือการจบสกอร์ในจังหวะสุดท้ายที่ยังไม่เด็ดขาดพอ โดยโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ BT Sport ว่า เกมนี้เป็นไปตามที่เราคาดเอาไว้เวสต์แฮมยูไนเต็ดทำให้เราเจองานยากอยู่เสมอ แต่เราน่าจะเล่นได้ง่ายกว่านี้หากว่าเราจบสกอร์กันได้อย่างเฉียบขาด เราชอบทำให้ตัวเองเจองานหนักในช่วงท้ายเกม เราสร้างโอกาสสำคัญได้หลายครั้งเลยนะ แต่ทว่าบอลสุดท้ายหรือว่าการจบสกอร์จังหวะสุดท้ายของเรายังไม่เฉียบขาดพอ เราน่าจะมีประตูในเกมนี้ได้ 2 ประตูหรือว่า 3 ประตูกันง่ายๆเลยล่ะ แต่ทว่าจากนั้นในช่วงท้ายเกมเราเกือบจะจบลงด้วยการเสมอกับพวกเขาแล้ว ในตอนช่วงท้ายเกมที่พวกเขาได้บุกขึ้นมา เราทราบดีว่าเวสต์แฮมพยายามสู้อย่างหนักเพื่อการติดท็อป 4 ดังนั้น 3 แต้มในเกมวันนี้ถือว่าสำคัญอย่างมากชัยชนะ 1-0 ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีแล้ว และเราไม่เสียประตูในแมตช์นี้ ประสบการณ์และความมั่นใจของเราจะกลับมาอีกครั้ง และ 2 เกมต่อจากนี้ถือว่าเป็น 2 เกมสำคัญของเราเลยล่ะ ทั้งเกมยูโรปาลีกกับเอซีมิลาน และก็เกม FA คัพกับเลสเตอร์ซิตี้ ตอนนี้เรากำลังตั้งตารอทั้ง 2 เกม หวังว่านักเตะบางรายของเราจะกลับมาได้ และสร้างผลงานให้กับเราต่อไป เรามาต่อกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมปีศาจแดงเฉือนเวสต์แฮม1-0 ประเด็นที่ 1 ชัยชนะแมตช์นี้ถือว่าสำคัญอย่างมาก ก่อนทัพปีศาจแดงลงแข่งเลสเตอร์ซิตี้แซงขึ้นไปอยู่ที่ 2 ด้วยการเปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 5-0 ดังนั้นแมตช์นี้โอเลกุน่าโซชาจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด และการที่ปีศาจแดงสามารถคว้า 3 แต้มในแมตช์นี้ได้ นอกจากจะแซงเลสเตอร์กลับไปอยู่ที่ 2 ได้แล้ว ยังมีการตัดตอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นท็อป 4 อยู่ด้วย ประเด็นที่ 2 เกมรุกยังไม่เฉียบขาด ก่อนเกมนี้ถือว่าปีศาจแดงได้รับข่าวดีเมื่อมาคัส แรดฟอร์ดสามารถฟิตและกลับมาลงสนามได้ทำให้หลายสื่อที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ว่าเจ้าหนูอามัด ดิอาโลน่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงต่างพลาดกันหมด แต่อย่างไรก็ตามเกมรุกวันนี้ของทัพปีศาจแดงก็ยังดูขาดขาดเกินเกิน ถึงแม้ว่าจะได้ครองบอลบุกใส่เวสต์แฮมซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถเจาะเกมรับของฝั่งทีมเยือนได้มากนัก และถึงแม้ว่าจะมีโอกาสจบสกอร์ก็ยิงพลาดกันเสียเอง ประเด็นที่ 3 เดนิเอล เจมส์แค่ความเร็วคงยังไม่พอ เกมนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเดนิเอล เจมส์ได้โชว์คลาสแล้วว่าเขาคงยังไม่ดีพอกับการเป็นตัวจริงให้กับทัพปีศาจแดง ซึ่งมีหลายจังหวะมากที่เขาตัดสินใจเล่นแบบผิดพลาดอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลระยะสั้นที่ดูจะไม่เข้าใจกับเพื่อน หรือว่าจะเป็นจังหวะการออกบอลเพื่อลุ้นทำประตู ซึ่งดูแล้วแต่ละจังหวะแทบจะไม่มีประโยชน์กับทีม ประเด็นที่ 4 โอเลกุนนาร์โซชาไม่เปลี่ยนตัวแม้แต่คนเดียว เกมนี้เชื่อว่าหลังเกมหลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมโอเลกุนนาร์โซชาจึงไม่เปลี่ยนตัวแม้แต่คนเดียว ซึ่งถ้ามองในแง่ของการคว้า 3 แต้มสำเร็จ การยึดผู้เล่นชุดเดิมจนจบเกมก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า เปลี่ยนใครสักคนลงมาแล้วอาจจะโดนตีเสมอก็ได้ นอกจากนี้บนมานั่งสำรองก็พอจะเข้าใจโอเลกุนนาร์โซชาได้ว่า แทบจะไม่มีนักเตะคนใดที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ นอกจากเจ้าหนูอามัดหรือว่าเจ้าหนูชอล่าเท่านั้น แต่ถ้ามองในมุมกลับในเรื่องของการแก้เกม การที่ตัวรุกอย่างเดนิเอลเจมส์เล่นได้อย่างสเปซสปะ และก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ในแนวรุก บางทีการส่งเจ้าหนูอามัดเดียโลลงมาสัก 20 หรือว่า 30 นาที ก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่าเดนิเอลเจมส์หรือบางทีอาจจะมีประตูเพิ่มด้วยซ้ำ นอกจากนี้การเปลี่ยนตัวในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงในเกมวันนี้ เรามาต่อกันที่ประกาศผลสอบนักเตะเกมปีศาจแดงเฉือนเวสต์แฮม 1-0 ดินเฮนเดอร์สัน 6 คะแนน เกมนี้เวสต์แฮมยิงไม่ตรงกรอบแม้แต่ครั้งเดียว และจังหวะส่วนใหญ่ก็เป็นการออกมาตัดลูกกลางอากาศเท่านั้น แต่อย่างน้อยเกมนี้ก็ถือเป็นคลีนชีทที่ 11 ในรอบ 17 เกมของเจ้าตัวด้วย อารอนวานบิซาก้า 6 คะแนน ก็ยังเช่นเดิมสำหรับวานบิซาก้าก็คือเกมรับยังยอดเยี่ยมและเหนียวแน่น ทว่าเกมรุกก็ยังไม่มีประโยชน์มากนัก แถมออกไปทางธรรมดาด้วยซ้ำ วิกตอร์ลินเดเลิฟ 7 คะแนน เกมนี้ถือว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟมีผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่องจากเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แถมยังตามประกบมิคาเอลอันโตนิโอจนเล่นไม่ออก แฮร์รี่แม็กไกวร์ 7.5 คะแนน เกมนี้แม็กไกวร์ดักลูกเปิดของเวสต์แฮมได้แทบจะทุกจังหวะ เคลียร์บอลมากถึง 7 ครั้ง นอกจากนี้ยังมีจังหวะเข้าไปกดดันเครกดอลสันจนโหม่งเข้าประตูตัวเอง ลุคชอ 8 คะแนน ยังคงยอดเยี่ยมแบบฟอร์มไม่มีตกสำหรับลุคชอ เติมเกมรุกอยู่ตลอดเมื่อมีจังหวะ นับได้ว่าเป็นคนที่แบ่งเบาภาระของบรูโน่ fernandes ได้มากที่สุดแล้วในทีม เฟร็ด 5 คะแนน เมื่อต้องเจอทีมที่คู่แข่งลงไปรับลึกแบบนี้ เฟร็ดแทบจะไม่มีประโยชน์กับทีม นอกจากจะไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้แล้ว จังหวะการจ่ายบอลก็ทำได้แค่จ่ายออกซ้ายบ้างขวาบ้างเท่านั้น สกอตต์แม็กโทมิเน่ 6 คะแนน ถึงแม้ว่าเกมนี้แม็กโทมิเน่จะจ่ายบอลแม่นยำมากถึง 97% แต่โดยรวมแล้วเจ้าตัวก็ยังไม่ค่อยเด่นมากนักทว่าประตูชัยในเกมนี้ก็ต้องยกเครดิตส่วนหนึ่งให้กับเจ้าตัวด้วย บรูโน่ fernandes 7 คะแนน เกมนี้ก็เช่นเดิมเมื่อบรูโน่ fernandes แบกเกมรุกของทีมอีกแล้ว เมื่อ 2 มิดฟิลด์คู่กลางอย่างเฟร็ดและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่แทบไม่สามารถช่วยบรูโน่ fernandes ในการสร้างสรรค์เกมรุกได้ เกมนี้บรูโน่สร้างโอกาสเข้าทำได้มากถึง 5 ครั้ง แต่ทว่าก็น่าเสียดายที่ไม่มีแอสซิสต์ในแมตช์นี้ แดเนียลเจมส์ 4.5 คะแนน ต้องยอมรับว่าทีเด็ดที่ขาดจังหวะสุดท้ายของแดเนียลเจมส์มีน้อยมาก แถมมีอยู่จังหวะหนึ่งซึ่งทีมกำลังเล่นจังหวะสวนกลับ แต่เจ้าตัวดันเลือกส่งย้อนหลังทำให้ทีมเสียจังหวะกันไปหมด มาคัส แรดฟอร์ด 5 คะแนน ถึงแม้ว่าเกมนี้แรดฟอร์ดจะหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามได้ทว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้เด่นอะไรมากนัก มีจังหวะขึ้นโหม่งทำประตูจ่อๆ แต่ทว่าดันพลาดแบบไม่น่าเชื่อ เมสันกรีนวูด 7.5 คะแนน ถึงแม้ว่าเกมนี้เจ้าตัวจะไม่มีประตู เพราะว่าดันแม่นเสาไปหน่อย พยายามฉีกซ้ายบ้างขวาบ้างเพื่อออกมารับบอล ซึ่งแมตช์นี้ก็เหมือนการค่อยๆ กลืนตัวเองกลายเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าในอนาคต ส่วนผู้เล่นตัวสำรองในแมตช์นี้โอเลกุน่าโซชาไม่ได้เปลี่ยนใครลงมานะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วเนาะกับ match report ประเด็นหลังเกม และก็ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดิมนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่กับคลิปรอบค่ำครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม